สวัสดีสวีดัสเจ้พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวแหล่จะพาพ่อแม่พี่น้อง ไปต้มบักถั่วดิน หรือภาษากลาง ต้มถั่วลิสง วิธีการก็ง่ายๆ ตามสไตล์สาวแหล่บักถั่วดินนี่แม่ย่าทางใต้เพิ่นส่งขึ้นมาให้กิน สดสดซิ่งซิ่งๆดินเต็มอยู่พ่อแม่พี่น้องบ่ฝอยหลาย มาจวดกันเลยจ้า เริ่มจากเอาบักถั่วดิน มาล้างน้ำให้สะอาด สาวแหล่ก็ล้างล้างล้างลูกค้าก็เอิ้นไปคิดเงินล้างก็บ่แล้วจ้อย เอิ้นพากุมารมาซอยล้างล้างหลายๆน้ำเด้อเอาจนมันเบิดขี้ดินพุนละ บัดเฮาสิกิน มันจังสิบ่หาด มันจังสิกินแซ่บสันตัวพากุมารล้างแล้วบ่ล่อซาเอิ้นอีแม่มา มาต้มบักทั่วดิน จัดการเทใส่หม้อบ่ล่อซาเทน้ำใส่ให้ท่วมบักทั่วดินกำเกลือลงมาโห้ยใส่หลายเข้มหลายเด้อจ้า ใส่พอดีพอดีนั่นละเปิดแก๊สต้มไปให้มันเดือดพานๆสักสิบห้านาทีน้ำบกลงหลายเติบแล้ว ตักมาให้แผนกซิมกันนะแผนกซิมว่าจังใดมันสุกละยังด้วยความที่มันฮ้อนเพิ่นกะค่อยๆแกะพร้อมซิมเบิงสุกละไปฮื้อเม็ดแรกยังค้างคาใจ ซิมเม็ดสองไป ยกโป้งขึ้นมา
อร่อย
บักทั่วดินต้มฮ้อนๆพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า